สวัสดีครับสำหรับเมนูกับข้าววันนี้นะครับครัวเที่ยวตามใจทำเป็นเมนูต้มยำปลานิลนะครับสำหรับวัตถุดิบที่ใช้มีดังนี้ เนื้อปลานิลนะครับวันนี้ผมเลือกที่จะหั่นเป็นชิ้นเนาะข่าตะไคร้ใบมะกรูดหอมแดงนะครับ น้ำซุปที่ได้จากการต้มกระดูกนะครับ ผักชีใบเลื่อยใบกะเพราครับพริกขี้หนู น้ำมะขามเปียกน้ำมะนาวผงปรุงรสคนออร่อยชัวร์เกลือน้ำปลาโอเคเดี๋ยวเรามาชมวิธีทำกันครับ น้ำซุปนะครับ น้ำเดือดแล้วครับเราก็ตามด้วย ข่าแก่ ตะไคร้หอมแดงรากผักชีนะครับ ตอนนี้สมุนไพรส่งกลิ่นหอมฉุยแล้วครับให้เราตามด้วยเกลือครับ ผงปรุงรสนะครับ หลังจากนั้นก็ตามด้วยเนื้อปลาเลยครับ ใส่ลงไปแล้วอย่าไปคนนะครับ เนื้อปลาเปลี่ยนสีนะครับผมจะตามด้วยพริกขี้หนูนะครับ หลังจากนั้นก็จะปรุงรสเลยครับด้วยน้ำมะขามเปียก น้ำปลาเล็กน้อยนะครับ ผักชีใบเลื่อยนะครับ เดี๋ยวชิมรสชาติดูก่อนนะครับ รสชาติถูกใจแล้วนะครับตบท้ายด้วยมะนาว หลังจากนั้นก็ตามด้วยใบกะเพราครับ เพียงแค่นี้ก็พร้อมเสิร์ฟแล้วครับ ต้มยำปลานิล ฝีมือครัวเที่ยวตามใจเดี๋ยวเราไปชมหน้าตากันในชามครับ ครับนี่ก็คือหน้าตาเมนูต้มยำปลานิลฝีมือครัวเที่ยวตามใจนะครับสดร้อนๆกับข้าวสวยร้อนๆเนี่ยเด็ดขาดจะบอกใครทีเดียวเชียวนะครับส่วนถ้าใครอยากได้สีสันที่จัดจ้านกว่านี้ก็ใส่พริกผงตามลงไปได้นะครับโอเคลองไปทำทานกันดูนะครับคลิปโดนใจก็ฝากกดไลค์กดแชร์กด Subscribe เที่ยวตามใจไว้ด้วยนะครับแล้วพบกันใหม่คลิปหน้าสวัสดีครับ